ตัวนี้นี่ไม่ดูกันไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามีข่าวมาว่า เอ้ย จะกลายเป็น STARK สองหรือเปล่า
นี่หมายถึงตัวไหนครับ เพราะตอนนี้มีร่ำร่ำว่าใกล้เคียงกันอยู่สองตัว <laughs> ในตลาดตอน
<laughs> เอา เอาตัวแรกก่อน เอาตัวแรกก่อน THG ครับ
อ่ะ THG นะ โอเค
ใช่ มีข่าว
คือ THG ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ถ้าใครเคยเรียนคอร์สหุ้นพื้นฐานก็คือคอร์สวิเคราะห์พื้นฐานหุ้นนะกับพวกเราเมื่อก่อนเคยสอนสดแต่ตอนนี้กำลังทำคอร์สสอนออนไลน์กันอยู่ว่าวิเคราะห์พื้นฐานเนี่ยหุ้นดีไม่ดีเลือกกันยังไงเนี่ยหนึ่งในเรื่องที่ต้องดูเลยที่ที่ตามสูตรของวอร์เรน
มีข่าว
บัฟเฟตต์ก็คือดูผู้บริหารก่อนนะครับแล้วผู้บริหารเขาเป็นคนน่าเชื่อถือไหมโปร่งใสตรงไปตรงมาอะไรไหมเนี่ยนะครับต้องดู
ฮะ
THG ก็ต้องบอกว่าผู้บริหารก็หวือหวาเลยครับผู้บริหารเก่านะปัจจุบันไม่เป็นผู้บริหารละผู้บริหารเก่าตัวท่านประธานกรรมการเดิมคือหมอบุญเนี่ยเมื่อก่อนถ้าถ้าจำกันได้ช่วงโควิด
อืม วัคซีน วัคซีน
อ่าจำได้ฉายาแรกก็ตอนได้ยินชื่อนั่นคือหมอบุญไฟเซอร์เลยเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่
<laughs> ตอนนั้นก็บอกว่าไงนะไปเซ็นสัญญาไฟเซอร์เรียบร้อยแล้วใช่ปะ
เซ็นสัญญาใช่ครับ ตอนนั้นยังวุ่นวายอยู่เลยหาวัคซีนกันไม่ได้ แล้วอยู่ๆหมอบุญก็บอก เอ้ย จะไปเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว
อ่าแล้วตอนนั้นโซเชียลก็เรียกร้อง
เออ โอ้โห
ไม่เอาวัคซีนจีนใช่ไหมจะต้องเอา
ฮี
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อ่าหมอบุญเรียบร้อยจัดให้เซ็นสัญญาไฟเซอร์เรียบร้อยละแต่ว่าไฟเซอร์มาปฏิเสธว่าไม่คุยกับเอกชนนะคุยเฉพาะรัฐบาล
ฮีโร่วัคซีน <laughs> โอ้ตอนนั้นหุ้น
<laughs>
THG นี่วิ่งปื๊ดเลย
กระชูดเลยตอนนั้นกระชูดเลยนะครับ <laughs> แต่ตอนนั้นไอเราก็ตามข่าวว่าเดี๋ยวนะที่ผ่านมาเนื่องจากวัคซีนช่วงนั้นเป็นวัคซีนช่วงเขาเรียกอะไรนะใช้กรณีฉุกเฉิน ดับเบิลยูเอช
อ่าใช่
โอบอกไม่ไม่ได้ไม่ได้อนุมัติรับรองเป็นทั่วไปนะให้ใช้ฉุกเฉินเมื่อฉุกเฉินก็คุยเฉพาะกับรัฐบาลไงเอกชนไม่อยู่ด้วยนะแต่หมอบุญบอกเซ็นสัญญากับไฟเซอร์เรียบร้อยแล้วแล้วปรากฏเวลาต่อมาจนบัดนี้ก็มีสัญญานั้นอีกเลยนะที่เซ็นมา
รองรับ <laughs>
แล้วก็มีหลายกรณีจนท้ายที่สุดเนี่ยมีผมจำไม่ได้มีข่าวว่ากลตลงโทษนะ
เออ อืม อืม อืม
พอลงโทษเสร็จแกก็ไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติที่กลตสั่งปรุงสั่งปรับอะไรก็เลยมีบทบัญญัติจากกลตให้พ้นจากประธานกรรมการ
อืม
แต่หลังจากนั้นก็เงียบหายไปพักใหญ่เนาะ
ใช่ใช่หายไปเลยแล้ว
แล้วก็โผล่ช่วงนี้พี่
เนี่ยอยู่ๆก็โผล่มาอีก
เออนะรอบนี้ที่โผล่ที่ต้องมาวิเคราะห์ก็น่าสนใจเพราะว่าเรื่องที่โผล่คือเรื่องแรกก็คือมันเกี่ยวพันกับบริษัทย่อยก็คือ ที เอช บี กับ ที เอช เอส
<laughs> ใช่ครับ
คือ ที เอช บี หรือไอ้ธนบุรีบำรุงเมืองเนี่ยตัว THG ไปถือหุ้นอยู่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันก็ถือเป็นบริษัทย่อยอีกบริษัทคือ ที เอช เอช ก็คือ ที เอช เอล นะครับถือหุ้นอยู่ห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็ถือเป็นบริษัทย่อยไอ้สองเรื่องนี้คือถ้าใครเรียนคอร์สวิเคราะห์พื้นฐานหุ้นต้องรู้ว่าเฮ้ยบริษัทมีบริษัทย่อยมีบริษัทร่วมมีบริษัทที่ไปเป็นเงินลงทุนเท่าไหร่มันจะมีคอร์สพื้นฐานเรื่องนี้นะครับแล้วทีนี้ไอ้บริษัทย่อยพวกนี้ไม่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรอีกไอ้บริษัทย่อยชุดคู่นี้เขาไปปล่อยกู้ให้กับบริษัทราชธานีพัฒนาการหรือ อาร์ ที ดี ทีนี้ไอ้ไปปล่อยกู้เนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรก็ไอ้ไอ้บริษัทนี้เป็นบริษัทของครอบครัววนาสิน
ก็
คือปล่อยกู้ทีนี้เวลามีการปล่อยกู้ให้กิจการที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกันซึ่งจะปรากฏอยู่ในงบการเงินทั้งหลายเนี่ยนะครับต้องระวังเรื่องพวกนี้เพราะในในงบการเงินบางทีมันเป็นเราเรียกว่าอาจจะเป็นการไซฟอนเงินได้นะ
อืม ใช่ครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวว่า
อืมครับ เออก็เดิมทีเป็นเป็นรู้จักพ้นพ้นจากประธานแต่ไม่ได้พ้นบอร์ดนะยังอยู่ในบอร์ดมั้ง
อ่า อ่าใช่ พ้นจากประธานบอร์ด อ่า
แต่ทีนี้ยังมีธุรกรรมหนึ่งที่ที่เกิดโผล่มาอีกก็คือมีการสั่งซื้อสินค้าจากต่างประเทศ
อืม
สั่งซื้อบริษัทซึ่งจดทะเบียนอยู่ในในสิงคโปร์นะมูลค่าสองรายการทั้งหมดประมาณห้าสิบห้าล้านบาทแล้วไม่มีการรับมอบสินค้าก็เลยทำให้ผู้คนชวนคิดถึง STARK กันขึ้นมา
มันอดคิดถึงไม่ได้จริงๆนะ <chuckles>
อ่ะทีนี้เรามาดูว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยสถานการณ์ของเขาพื้นฐานของเขาเรามาดูกันวันนี้ทั้งรวมทั้งกราฟเทคนิคด้วยว่าเอ๊ะทรงก็เป็นยังไงในตอนอ่ะมาดูกันนะครับก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าชอบก็กดแชร์ไปนะครับ
มาดูกราฟเทคนิคพื้นฐานกันก่อนนะครับโดยกราฟเทคนิคนี่เห็นชัดเจนครับคือเส้นของ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นลู่ไปในทางเดียวกันคือทางลงเข้าใกล้ขาลงเต็มตัวแล้วลงแบบยังแทบไม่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 เจอ divergence เลยล่ะเริ่มมาโผล่ divergence บ้างในช่วงนี้แต่ว่าล่าสุดก็เปิดกระโดดลงแล้วลากกลับเนื่องจากมีทั้ง oversold และ divergence อยู่ในในตัวพื้นฐานแบบนี้นะครับคือขอดูเช็ค time frame week นี่นะครับ time frame ใหญ่เขาว่าเขามาจากไหนนะราคาเนี่ยเนี่ยเขาเคยอยู่ช่วงประมาณนี้ขึ้นไปถึงประมาณเท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาท
เกือบร้อย
นะครับ นั่นเกือบเกือบร้อยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็คือปีที่เริ่มเริ่มนั่นแหละนะช่วงนั้นช่วงที่เป็นดังๆนะเรื่องโควิดนะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นขาลงยาวในปัจจุบันเหลือประมาณยี่สิบกว่าบาท ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง บาทประมาณนี้ก็หายประมาณสัก เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้นะครับงั้นโดยพื้นฐานกราฟเทคนิคขณะนี้ใน time frame week ก็เป็นแค่ oversold แล้วเด้งยังไม่เป็น divergence อะไรนะในขณะนี้ลักษณะของกราฟเทคนิคช่วงนี้จะเห็นชัดว่าเวลาที่มันไต่ไต่อยู่ใต้ อี เอ็ม เอ นะครับแล้วก็ค่อยแดงแดงแดงเล็กแดงแบบนี้มันจะส่งภาพต่อไปเข้ามันมักจะไม่ big big black ก็คือแดงใหญ่ๆหรือไม่ก็เปิดกระโดดร่วงไปเลยซึ่งก็เขาเลือกเปิดกระโดดร่วงไปเลยเพราะว่าหลังจากข่าวโผล่ก็กระโดดลงทีเดียวเลยนี่เทคนิคนะครับที่โชว์แบบนี้แต่เพื่อนๆที่ลงทุนในหุ้นถ้าไม่อยากอ่านพื้นฐานกันยาววิเคราะห์กันลึกมากควรต้องมีความรู้พื้นฐานเรื่องกราฟเทคนิคประกอบนิดนะครับว่าควรจะวิเคราะห์แนวโน้มเป็นไงกราฟแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยบอกอะไรตามลักษณะแบบเนี้ยตาม Dow Theory ของ THG เนี่ย Dow Theory เนี่ยบอกชัดว่ายังเป็นเทรนขาลงชุดใหญ่อยู่ทั้ง Time Frame Week Time Frame Day เลยนะครับต้องรู้ Dow Theory ไหมควรต้องรู้ อี เอ็ม เอ แต่ละเส้นนี้ตั้งมาทำไม ไอ ไอ บอกอะไร volume บอกอะไรบ้างเนี่ยนะครับซึ่งถ้าใจรู้ต้องทำไงครับพี่นี้
เรามีคอร์สของเราอยู่นะครับ ก็ลงเรียนเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมใส่รายละเอียดไว้ใน description แล้วก็ในคอมเมนต์แล้วกันครับ
นะครับ
อ่า
ก็เป็นเรียนคอร์สบันทึกการออนไลน์สอนสดเอาไว้นะครับซึ่งในนี้จะมีตั้งแต่เรื่อง Dow Theory คืออะไรกราฟแท่งเทียนบอกอะไรนะครับมีเวิร์กช็อปให้ฝึกด้วยนะครับแล้วก็มีวิธีการสแกนหุ้นที่น่าสนใจนะครับมีให้พร้อมในนี้เลยนะครับสามารถลงทะเบียนเรียนก็ได้ควรลงทุนในความรู้ก่อนที่จะไปลงทุนด้วยการเสี่ยงแบบไม่รู้
ลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ลดอีกร้อยบาทละกัน ลดเพิ่ม
อ่านะครับ
อ่า ก็คือจากราคาปกติมันก็ค่อนข้างสูงใช่ไหม
นะครับ
ตอนนี้เราลดลงมาเหลือ สี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าเกิดว่าลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์เนี่ยลดอีกร้อยหนึ่ง
นะครับเป็นราคาช่วยเมาสำหรับพื้นฐานวางพื้นฐานในการ
ใช่
อ่านกราฟเทคนิครู้แนวโน้มนะครับทีนี้พอดูกราฟเทคนิคเรียบร้อยเสร็จอ่ะเราไปดูแวะดูพื้นฐานเลยครับพื้นฐาน fundamental ของมันเป็นยังไงครับตัวนี้นะครับรายจากผลประกอบการสำคัญก็ก่อนนะถ้าดูตารางผลประกอบการสำคัญของเขาเนี่ยหนี้สินรวมเนี่ยครับล่าสุดงบหกเดือนนะ คิว สาม ก็ยังไม่มาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับส่วนผู้ถือหุ้นมี เก้าพันสามร้อย กว่าล้านทีนี้ถ้าดูตามนี้หนี้สินรวมก็ไม่ได้มากกว่าส่วนผู้ถือหุ้นมากนักนะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าด้วยสัดส่วนเนี่ยปกติลักษณะแม้ว่าหนี้สูงไปดูต่อจะว่าหนี้อะไรกันแต่ไปดูฝั่งของตัวของผลประกอบการเนี่ยถ้าดูฝั่งของรายได้รวมนี่นะครับในช่วงนี้ปีหกหกลดลงจากปีหกห้านะครับแล้วก็ปีนี้พุ่งครึ่งเดือนเนี่ยไอ้ครึ่งปีเนี่ยไป สี่พันเจ็ดร้อย กว่าล้านก็ทรงๆประมาณปีหกหกแต่ที่สำคัญไปดูตรงกำไรสุทธิเนี่ยนะครับกำไรสุทธิปีหกหกเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าล้านแต่หกเดือนนี้ออกมาแค่ สี่สิบเก้าจุดสอง ล้านกำไรต่อหุ้นจากจุดสามห้าเหลือจุดศูนย์หกก็ต้องบอกลดลงอย่างมีนัยสำคัญกันไปเจาะลึกรายละเอียดข้างในกันเลยนะครับว่าไล่ตั้งแต่งบแสดงฐานะการเงินก่อนนะครับของ THG นะครับตัวงบแสดงฐานะการเงินนี่นะครับของเขาเนี่ยตัวเงินสดและเทียบเท่าเงินสดณขณะนี้มีอยู่ประมาณแปดร้อยยี่สิบสี่ล้านเศษเศษนะครับจากหกเดือนเทียบกันช่วงเดียวกันปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านลดลงก็ประมาณสักเท่าไหร่ละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับลูกหนี้การค้าก็เป็นไงครับจาก สองพันสองร้อย ล้านลดเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ล้านนะครับสินค้าคงเหลือก็ทรงๆใกล้เคียงเดิมเมื่อดูสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับลดลงมาจาก ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านเหลือ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนพอดูสินทรัพย์หมุนเวียนเราไปดูที่หนี้สินหมุนเวียนนี้ครับว่าฝั่งหนี้สินหมุนเวียนเป็นเท่าไหร่ไปจะดู current ratio เป็นไงเมื่อดูหนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ล้านนะครับสินทรัพย์หมุนเวียนอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย ก็ก็ต้องบอกว่าตึงนะฮะโดยสภาพงบการเงินเฉพาะที่โชว์ที่เห็นนี่ตึงครับคือตัวของหนี้สินหมุนเวียนเยอะกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับฝั่งของแยกหนี้ตัวเบิกเกินบัญชีและกู้ยืมอยู่ สี่พันห้าสิบสี่ ล้านในขณะที่ฝั่งเอาเอาอย่างเงี้ยเอาเฉพาะหนี้แบงค์นะเบิกเกินบัญชีและกู้ยืมมี สี่พัน กว่าล้านนะแต่สินทรัพย์หมุนเวียนมี สี่พันเจ็ดร้อย หนี้เกือบเท่าสินทรัพย์หมุนเวียนและเฉพาะหนี้แบงค์อย่างเดียวนะในฝั่งหนี้ระยะยาวที่ถึง due ภายในหนึ่งปีนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านซึ่งเมื่อเจาะมาถึงขณะนี้เข้าไปดูรายละเอียดสักนิดแวะดูเนื่องจากว่าปกติเนี่ยเวลาเราดูงบการเงินคร่าวๆเนี่ยแล้วก็ดูหน้าเนี้ยไม่ได้ละเอียดมากแต่เคสนี้อ้าวแถมให้ไปดูละเอียดข้างในกันหน่อยนะฐานะการเงินเขาเป็นไงละเอียดละเอียดเมื่อโชว์ข้างในตรงนี้ฝั่งสินทรัพย์หมุนเวียนบอกไว้ว่าไอ้เงินสดเทียบเท่าโอเคตามนั้นนะครับเงินมีเงินลงทุนระยะสั้นอยู่เจ็ดสิบสามล้านนะครับซึ่งตัวลงทุนระยะสั้นของเขาเนี่ยลงในตราสารหนี้นะครับซึ่งตัวนี้วัดด้วยมูลค่าอ่าก็คือ market ออกมาเรียบร้อยประมาณ เจ็ดสิบสามจุดหกหก ล้านนะครับแล้วก็มีอะไรที่โชว์มาอีกครับลูกหนี้การค้าอย่างที่บอกเตรียมลูกหนี้การค้าตัวนี้นะครับต้องไปบอกว่าใครสนใจจะลงทุนในหุ้นตัวไหนก็ตามเมื่อโชว์ลูกหนี้การค้าควรไปตรวจสอบเรื่องคุณภาพลูกหนี้การค้าก็ด้วยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาลูกหนี้การค้าเขาเรียกว่าเชื่อถือได้แค่ไหนจ่ายกันยังไงนะครับมีเงินให้กู้ยืมแก่บุคคลหรือกิจการที่เกี่ยวข้องกัน ห้าสิบหกจุดห้าแปด ล้านเนี่ยตัวนี้แหละครับเวลาที่ กู้ยืมให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องกันก็คือพวกบริษัทย่อยหรือพวกกรรมการอะไรทั้งหลายพวกนี้จุดตรงนี้สำคัญคือที่ผ่านมาเนี่ยต้องไปดูงบการเงินย้อนหลังว่าเวลาปล่อยกู้ยืมกู้ยืมมันใช้คืนกันไหมหรือมีการยืมแล้วยืมหายไปเลยมันก็เป็นแหล่งในการที่จะเป็นเขาเรียกเป็นตัวที่เป็นไซฟอนเงินได้เป็นช่องทางในการไซฟอนเงินได้แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเห็นแบบนี้แล้วจะมีปัญหากับทุกบริษัทไม่ใช่นะแต่เคสนี้เนื่องจากว่าเริ่มตรวจสอบเพราะว่ามีธุรกรรมที่เขารู้สึกว่ามันมันผิดปกติแล้วล่ะเพราะว่าบริษัทย่อยไปปล่อยกู้ให้กับบริษัทของครอบครัวของที่เคยเป็นอดีตกรรมการเป็นประธานเป็นผู้ถือใหญ่เดิมเลยครับก็เลยมีการสงสัยเรื่องนี้ขึ้นมานี่คืองบจะโชว์ในนี้ว่าตัวของสินทรัพย์หมุนเวียนที่ว่าหมุนเวียนเนี่ยมันจะหมุนเวียนกลับมาไหมอย่างตัวเนี้ยปล่อยบุคคลที่เกี่ยวข้องกัน ห้าสิบหกจุดห้าแปด ล้านเนี่ยแปลว่ามันจะต้องได้คืนภายในไม่เกินหนึ่งปีไงคำถามคือมันจะคืนจริงใช่ไหมไอ้ตัวห้าสิบหกล้านตัวนี้ต้องไปติดตามข่าวคราวตัวนี้กันนะครับไปตามเจาะละเอียดตรงนี้แล้วก็มีฝั่งสินทรัพย์ที่ไม่หมุนเวียนก็แปลว่าปล่อยยังอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถจะแปลงเป็นเงินสดได้ภายในหนึ่งปีเนี่ยครับอีกรายการไหนบ้างก็จะดำเนินฝากแบงค์นิดหน่อยมีเงินลงทุนระยะยาวสุทธินะครับซึ่งลงในตราสารทุนก็แปลว่าลงในหุ้นหรือไปถือหุ้นจะเป็นบริษัทอะไรก็ก็จะโชว์ในนี้ว่ามีบริษัทร่วมเท่าไหร่บริษัทย่อยเท่าไหร่ก็โชว์ในนี้ครับว่ายอดทั้งหมดที่ตามโชว์ตัวเลขนี้นะครับงั้นพวกนี้ต้องไปติดตามต่อว่าเขาลงไปในบริษัทอะไรแล้วบริษัทพวกนั้นสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงมีแนวโน้มจะเกิดการตั้งตั้งด้อยค่าไหมในอนาคตต้องมาเจาะจากตรงนี้นะครับอ่ะแวะกลับไปอยู่ฝั่งของหน้า fact sheet กันต่อนะครับเมื่อมาดูจุดนี้นะครับพอดูงบแสดงฐานะการเงินเรียบร้อยหรืองบ balance sheet เนี่ยนะครับไปดูงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นยังไงครับกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จของเขาเนี่ยนะครับเทียบหกเดือนต่อหกเดือนเนี่ยก็รายได้จากการดำเนินธุรกิจจาก ห้าพันยี่สิบสาม ล้านลงไปเหลือ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะครับในขณะที่บรรทัดที่สำคัญคือกำไรสุทธิก็ลดลงจาก สามร้อยสามสิบเก้าจุดสี่หนึ่ง ล้านเหลือ สี่สิบเก้าจุดสองศูนย์ ล้านกำไรสุทธิที่หายไปเยอะมากจากหุ้นละ สี่สิบ สตางค์เมื่อช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเหลือ หก สตางค์นะครับลดลงไปหลายเท่าตัวไปดูงบกระแสเงินสดเป็นไงครับตัวสำคัญคืองบเงินสดสุทธิจากการดำเนินงานจาก หกร้อยเก้าสิบสาม ล้านลงมาเหลือเป็นบวก สองร้อยห้าสิบห้า ล้านนะครับแล้วตัวสำคัญก็ต้องไปดูว่าเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนก็ยังคงเป็นลบ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านมีมีการลงทุนเพิ่มอยู่ซึ่งตัวนี้ก็มีข่าวเหมือนกันนะว่าที่ผ่านมาเนี่ย THG มีการไปลงทุนในหลายๆตัวเช่นลงในถ้าจะไม่กิน Well-being อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะไปลงในมีการ renovate สร้างโรงพยาบาลใหม่อะไรก็ปรากฏงบถึง สี่พัน กว่าล้านนั่นกำหนักทีเดียวซึ่งก็บอกว่าสูงนะเมื่อเทียบกับพวกโรงพยาบาลไซส์เดียวกันตรงนี้เราต้องติดตามไปด้วยว่าเพราะบางทีถ้าเขาไปลงทุนที่สูงเกินไปมันส่อสองเรื่องหนึ่งก็คือบริหารจัดการไม่ดีหรือไม่ก็อาจจะมีการเรื่องของการทุจริตมาเกี่ยวข้องเหมือนบางบริษัทที่เป็นข่าวอยู่ในขณะนี้ในตลาดหลักทรัพย์เราไปดูฝั่งของวงจรเงินสดครับฝั่งวงจรเงินสดระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยก็ทรงๆเดิมนะครับเพราะธุรกิจโรงพยาบาลนะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คงได้ค้างนั่นแหละ และเวลาขายสินค้าเฉลี่ยนะครับก็ประมาณเดิมอยู่ฝั่งของชำระเจ้าหนี้การค้าก็ยังเร็วขึ้นแล้วก็วงจรเงินสดก็ทรงๆเดิมประมาณแถวๆร้อยวันเก้าสิบเก้าวันอยู่ประมาณนี้นี่คือตัวของสรุปผลประกอบการคร่าวๆของเขานะครับทีนี้เราไปดูแวะไปดูโครงสร้างรายได้อย่างนี้โครงสร้างรายได้ของเขาเนี่ยครับมาจากฝั่งของธุรกิจทางการแพทย์นะครับดูครับปีหกเก้าหกเนี่ยเห็นว่าบริการธุรกิจให้บริการทางการแพทย์เนี่ยยอดลดลงนะฝั่งรายได้จากการบริการผู้ป่วยและเครื่องมือแพทย์ก็เป็นไงครับก็ลดลงเช่นเดียวกันสัดส่วนธุรกิจให้บริการทางการแพทย์อยู่ที่ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับบริการบริบาลผู้ป่วยและเครื่องมือทางการแพทย์นะครับบริบาลก็คือพวกแนวพวก wellness พวกอะไรพวกนี้นะครับก็สัดส่วนก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณไม่กี่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็อยู่ในฝั่งของธุรกิจให้บริการทางการแพทย์ก็คือที่โรงพยาบาลเป็นใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับโครงสร้างรายได้ก็เป็นไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ในประเทศนี่คือภาพรวมภาพรวมของ THG เท่าที่เห็นเบื้องต้นกราฟเทคนิคตาม Dow Theory เป็นขาลงอยู่เวลาตัวของแท่งเทียนยังอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นและต่ำกว่าทุกเส้นต่ำกว่าสองร้อยต่ำกว่าทุกเส้นหมดเลยต่ำไปตั้งแต่ อี เอ็ม เอ สิบด้วยซ้ำไปนะครับต่อมางบการเงินเป็นไงครับตัวของกำไรลดลงรายได้ลดลงและลดลงแบบรุนแรงด้วยยังไม่มีภาพของการ turnaround โชว์ให้เห็นนะครับที่เหลือก็ไปหากันต่อว่าธุรกรรมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะการปล่อยกู้จากบริษัทย่อยบริษัทย่อยไปปล่อยกู้ให้บริษัทในเครือของครอบครัวของวนาสินทั้งหลายเนี่ยเป็นธุรกรรมที่เอ่อเขาเรียกว่าปล่อยกู้กันจริงๆหรือเป็นการไซฟอนเงินตามต่อเดี๋ยวกลตคงจะมีคำตอบกันเร็วๆนี้แล้วก็ยังมีธุรกรรมเรื่องของอะไรครับธุรกรรมเรื่องของสั่งซื้อสินค้าแล้วไม่ได้สินค้าก็ไปตามกันต่อว่าท้ายที่สุดเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรกันทำไมสั่งไม่ได้แล้วจะมีการ
อืม
ชดใช้ชดเชยความเสียหายกันยังไงครับแล้วภาพรวมทั้งหมดที่ปรากฏในขณะนี้ต้องบอกว่ายังไม่เข้าข่ายหุ้นเจียวนุ่น turnaround ว่ามันลงมาเยอะแล้วรับได้ไหมเดี๋ยวมันจะเด้งกลับจากปัจจัยอะไรไอ้นี้ยังไม่เห็นในขณะนี้เพื่อนๆทุกท่านละครับมองเรื่องนี้มีข้อมูลอะไรมีมุมมองยังไงลองแชร์มาในคอมเมนต์ดูครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าชอบก็กดแชร์ไปนะครับ
พบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ